สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นเครื่องบดอาหารเสริมสำหรับเด็กทารกนะครับ เป็นปั่นแบบไร้สาย เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคุณแม่ที่ต้องการเตรียมอาหารสดสะอาดให้กับลูกน้อย แล้วก็ที่สำคัญ โดยเฉพาะในช่วงที่เริ่มทานอาหารเสริมมาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าไอ้เครื่องตัวนี้มีจุดเด่นอะไรแล้วเหมาะสำหรับคุณแม่ที่อยากทำอาหารเสริมให้ลูกทานได้ยังไง ตัวนี้สำหรับคนที่ชอบทำพวกน้ำผลไม้น้ำปั่นปั่นพวก กล้วยนะครับ หรือสามารถใช้งานพวกปั่นพวกกระเทียมพริกทำอาหารก็ได้ครับ ตัวนี้มาพร้อมความจุนะครับ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เหมาะสำหรับทำอาหารปริมาณน้อยๆ นะครับนี่มาพร้อมใบมีดสแตนเลสแบบนี้เลย สามแฉกนะครับ แล้วก็คมกริบทีเดียวเพราะนั้นเวลาจับกับพื้นก็ต้องระวังตัวนี้ชาร์จไว้ได้ สองชั่วโมงก็ใช้งานจนลืมเลยนะครับ ใครที่สนใจกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะครับ